สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ใน ไอ ดี หลักของเรานะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย อีกแค่วันเดียวอัปเดตคอลโบมาแล้ว มา ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้นะ เวลาตีสี่ของวันพรุ่งนี้ น่าจะวันพฤหัสตอนตีสี่ตัวเกมน่าจะทำการอัปเดตตีตีสี่หรือบ่ายสี่ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าที่แน่ก็คืออีกแค่วันเดียวเท่านั้นคอลโบจะมาแล้ว ส่วนเรื่องของบอสมืดเนี่ย อันนี้คือหลายคนนี่เครียดกันหนักมากนะสำหรับคนที่ยังไม่มีบอสมืดว่า ไอ ดี เนี่ยต้องการบอสมืดมากแค่ไหน หรือว่าควรจะดองไปรอคอลโบเลยดี ซึ่งสำหรับ ไอ ดี ไหนที่ยังไม่มีบอสมืด แล้วก็มีตั๋วพอเหลือผมแนะนำว่าเอาตรงๆเลยก็คือเราสุ่มบอสมืดไปจนหมดเลย เอาจนกว่าจะได้บอสมืดไว้ก่อนจะดีกว่านะ อืมใครจะดองไว้ก็ไม่ผิดหรอก แต่ว่าตามที่บอกไปบอสมืดเป็นตัวละครที่ทุกทีมนี่ควรจะมีนะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ครบเครื่องที่สุดในเกมนี้แหละ เอาจริงๆเลย เป็นตัวธาตุมืดที่ damage น่าจะรุนแรงมากๆ น่าจะรุนแรงที่สุดในหมู่ธาตุมืดทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าใครที่มีตั๋วเหลือเนี่ย เอาเอาไปเปิดบอสมืดก่อน คอลโบค่อยไปหาระหว่างเดือนก็ได้นะ อืม ใครที่ยังไม่มีบอสมืดผมว่าหาบอสมืดก่อนเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งวันมันก็จะเป็นการอัปเดตคอลโบซากุระโยนะ ซึ่งถามว่า Ranger นี่จะเก่งหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ที่แน่ก็คือคาดหวังว่าอัปเกรดธาตุแสงไม่ก็มืดจะมานะ ซึ่งผมคิดว่าเกมก็น่าจะเอาตัวของอัปเกรดธาตุเข้ามาแหละ เพราะว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งอัปเกรดแสงอัปเดตอัปเกรดมืดมาแทบจะทุกคอลโบเลยเนาะ อืม ว่าผมมีเหรียญอยู่สิบห้าอัน มาเดี๋ยวกดให้หมดเลย ซึ่งไอ้ตู้ไอ้ตู้เหรียญเนี่ยผมก็คาดหวังตั๋วเอาเอาเก็บไว้เยอะๆเลยนะ ไว้สำหรับคอลโบหน้า เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาสุ่มคอลโบชอบเกลือนะ อันนี้เราก็ได้มาหนึ่งตั๋วแล้ว ส่วนของอัปเดตวันพรุ่งนี้ถามว่าจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะ ก็จะมีเป็นภารกิจใหม่ มี Ranger ใหม่ ตัวแจกใหม่ เอ้ยแล้วผมได้กบดำด้วยอ่ะทุกคน สุ่มไปมาสามรอบได้กบดำเลยนะ อือหืออันนี้คือโชคดีมาก โชคดีมากๆ นี่สำหรับไอ้กบตัวนี้ก็เป็นส่วนที่ป้ายเหลืองต้องการเนี่ยนะ เพราะว่าของอัปเกรด Ranger นี่สำคัญมากป้ายเหลือง อ่า ที่แน่คือมันไม่น่าจะมีใครต้องการขนนกหรอก อืม แต่ก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีมีประโยชน์หมดทุกอย่าง แนะนำให้มาทำกันทุกวันนะ ตามที่บอกไว้ว่าป้ายเหลืองก็ทำได้ อืม แต่แนะนำว่าให้ทำแบบถ้าทำแล้วทำทุกวันเลย เพราะว่าเราจะได้ของรางวัลตรงตรงนี้นะ เนี่ยมันจะเป็นของรางวัล มาเดี๋ยวผมกดให้ดู ผมไม่รู้ว่าของรางวัลอันที่เยอะที่สุดจะเป็นอะไร น่าจะเป็นกบเก้าดาว ไม่ เป็นตั๋วปลุกพลัง ซึ่งก็ดีดีดีมากเลยด้วย ตั๋วปลุกพลังแต่ผมว่าไม่น่าทันแล้วเพราะผมมาเล่นช้าไปนะ ผมเพิ่งกลับมาเล่นไง ซึ่ง ไอ ดี นี้นี่ก็มีแค่สี่รูบี้นะ เพราะว่า อือหือเพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่ถึงสัปดาห์เลย ยังไม่มีช่องทางไหนหา ruby ได้นะ ซึ่งก็น่าจะรีลีก พี พี ไต่ลีกไปเรื่อยไปเรื่อยไต่ลีกไปเรื่อยแล้วก็จะ ได้ทางด้านของ ruby เอาไว้เปิด เกียร์นะ ซึ่ง ไอดีนี้เนี่ยผมมีเกียร์อัปเกรดธาตุมืด สี่ ชิ้นนะ เพราะผมดอง ruby ยันได้ เจ็ดพัน ruby เลยการันตี ผมได้อัปเกรดธาตุมืดมา สี่ ชิ้น ซึ่งบอกเลยว่าเยอะแบบเยอะมากๆ แต่สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ก็คือ ต้องการเป็นทางด้านของตัวตัวแน่นอนนะ อาจจะเป็นโจมตีรวมก็ได้ เพราะว่าโจมตีรวมเนี่ยมันเป็น โดนแน่นอนที่ที่ดีที่สุดแล้ว เพราะไอดีผมเนี่ย มีโดนแน่นอนเป็นส่วนของธนูคริสต์มาสนะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าธนูคริสต์มาสเป็นของสายแท้งแล้วก็ไม่มี damage ด้วย เป็นเกียร์ที่มีแต่พลังชีวิต ต้องใส่ให้ Ranger ประเภทแบบสายแท้งโดยเฉพาะเลยแบบดาวยมทูตอะไรเงี้ย อืม ถึงจะดีนะ ซึ่งผมก็มีโดนแน่นอนเยอะมากๆ แต่เป็นธนูคริสต์มาสหมดทุกชิ้น อาจจะไม่เยอะมากๆหรอก มันมีไม่เยอะ แต่ว่า เป็นธนูคริสต์มาสหมดเลยเนี่ยธนูคริสต์มาส อันไหนวะ อันนี้ก็ธนูคริสต์มาสของบอสมืดก็ธนูคริสต์มาส ซึ่งหลักๆเลยเนี่ย ก็ไอดีนี้น่าจะดอง ruby ไปเอาโดนแน่นอน อาจจะโดนแน่นอนของจันทาหรือว่าโดนแน่นอนอันไหนก็ได้ที่ มีพลังโจมตีรวมนะ อืม ไม่น่าจะเปิดคริสต์มาสทุกคน เพราะคริสต์มาสนี่ เราน่าจะมีหมดแล้วอะยกเว้นปืนคริสต์มาสนะ ปืนคริสต์มาสดีไหมก็ดีนะ แต่ว่าน่าจะออกยากนิดนึง เพราะฉะนั้นเราสุ่มเป็นทางด้านของพวกเกียร์จันทราอะไรพวกนี้ หรือไม่ก็เกียร์คอลโบที่มีโดนแน่นอนที่เป็นพลังโจมตีรวม น่าจะดีกว่านะ อืม ซึ่งน่าจะต้องดองกันอีกนาน โอเคมาไหนๆก็ไหนๆละ เราลงไต่ลีกหน่อยดีกว่า ซึ่งปกตินี่ผมควรไปอยู่เพชรสองได้แล้วนะ แต่ตอนนี้ยังอยู่ทองสอง เดือนนี้ก็ไม่น่าจะมีคลิปสอนเล่นป้ายเหลืองนะทุกคน น่าจะเป็นต้นเดือนหน้าเลย อืมเนาะจริงก็ไม่นานหรอกพูดเหมือนนานนะ แต่ก็วันสองวันเองเนาะ อืม ไม่นานมาก เพราะว่าตอนนี้นี่ เราไม่มีมุกเล่นแล้วนะ เพราะว่า นั่นแหละ อีกแค่สองวันเนาะ ช่วงนี้ก็น่าจะเตรียมตัว หาของเตรียมรับมือกับโคลาโบหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปคลิปวันสองวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ เตรียมตัวสำหรับโคลาโบนะ แล้วผมเผลอกด item จริงผมน่าจะ no item ได้ถ้าอีกฝ่ายไม่พายุมา แต่ it's okay ทุกคน อ่า ทีมทีมเรามีตัวหยุด ห้า วิทั้งหมด เจ็ด ตัวนะ เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายก็น่าจะโดนความสามารถหยุด ห้า วิของเราแบนตัวละคร Ranger จนกดตัวละครออกมาได้น้อยมากๆนะ ซึ่งกิโทคิเป็นตัวเดียวที่เป็นตัวเพิ่มแร่พันธุ์ แต่คือมันเป็นอะไรที่น่าหนักใจมาก เพราะว่าตัวเพิ่มแร่พันธุ์แค่ตัวเดียวอ่ะ มันก็จะ combo ไม่เข้ากับทีม แต่กับการตัวละครกินโทคิเนี่ยเป็นตัวละครที่แบกทีมผมพอสมควรเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่ากินโทคิผมเอาเข้าหรือออกดี เพราะนี่แค่ร่าง hyper มัน คือเอาง่ายเลยคือไม่ใช่ร่างเก้าดาว แต่ก็แบบแบกหลังหักแล้วอ่ะ เออ เอเลนผมก็เหมือนเดิมนะ ตะกี้นี้ผมเพิ่งเพิ่งไปเปลี่ยนเกียร์ของเอเลนมา ทีมนี้ก็ยาวๆเลยแล้วกันนะ อือฮึ โอเค ทีมนี้ก็เก้าดาวล้วน เพราะฉะนั้น อาจจะอันตรายนิดนึง เราต้องรีบกดออก Ranger ได้ไวที่สุดก่อน แล้วเราค่อยกด auto หลังๆ มาเราเสกบอสมืดไม้ไวที่สุดนะ ทีมนี้มีโคนี่สล็อต ดูซิทีมเรา stun ไหมโอเค อุ้ย stun อยู่ stun อยู่ทุกคน ทีมเราโดน stun หนักนะ อืม สล็อตเป็นตัวละครที่แบบ stun โกงมาก ผมเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งเขียนแล้วก็กด item แล้วกด item กลับ อ่าแล้วก็ชนะได้นะ เพราะตามที่บอกไปว่า combo ของเรานี่คือหยุดห้าวิตึงๆ แล้วก็อัปเกรดธาตุสี่ชิ้น ซึ่งอัปเกรดธาตุมืดเนี่ย ผมมีมืดแค่สองตัวคือบอสมืดกับยมทูตนะ แต่ว่าผมมีอยู่ทั้งหมดสี่ชิ้น ผมก็เลยโยกแบบเรียกว่าประยุกต์แล้วกัน ประยุกต์ชิ้นของอัปเกรดธาตุบางส่วนให้ซิลฟี่กับตัวยามาโตะนะ ซึ่งตัวทางด้านของซิลฟี่เนี่ย ผมอัพเป็นอัพเกียร์เป็น max แปดดาวเลยนะ เพื่อที่จะเอาสร้างความเสียหาย N เปอร์เซ็นต์ลงไปในพื้นที่ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งยามาโตะก็ตามมา เพราะขนนกผมเยอะมากทุกคน อืมเนาะ บอกเลยว่า เจ็ดพัน รูบี้นี่เป็นอะไรที่แบบ โอ้โห เยอะมากดองมาครึ่งปีได้นะ อืม แต่ก็ ก็ตามนั้นแหละ อืม ได้สี่ชิ้นก็ โอ้โห สบายละ ซึ่งทีมนี้ก็มีตัวการบินนะ แต่ว่า เราจะ ไม่ใช้ตัวการบินเท่าไหร่นะ เพราะมันไม่ได้ max ทีมนี้เล่นห้าตัว ตัวบอลมืดเก้าดาว max ก็อันตรายพอสมควรนะ แล้วเราไม่แน่ใจด้วยว่าเกียร์เขาโหดหรือเปล่า ซึ่งทีมที่เล่นตัวละครห้าตัวเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกียร์โหดกันทั้งนั้นนะ อืม ซึ่งผมก็ไม่ได้เช็คมาก่อน เพราะฉะนั้นก็อันตรายมากๆนะ โอ้โห โอ้โห บาวช้าง น่าจะเกียร์โหดพอสมควรนะทีมนี้ เราก็พยายามเรียกตัวมา หยุดห้าวิเราน่าจะมีผลไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็กด item กลับไป โอ้ทุกคน ทีมที่มี Ranger แค่ห้าตัวโหดกว่าทีมที่มี Ranger เต็มทีมอ่ะทุกคน แต่ไม่ไรเรา stun เขาได้ช่วงหนึ่งนะ อ่า แล้วก็พยายาม counter skill อีกฝ่ายได้มากที่สุด โอเคเขากด item มากดกลับไปก่อน เพราะเราไม่ต้องการให้เขาสร้างกองทัพขึ้นมานะ บอลมืดแล้วก็ยิงแหลกกด skill แหลกอ่ะเรียบร้อย ทีมนี้ ยู สามเจ็ด ไหนขอเช็คทีมหน่อย ดูซิว่าบอสช้างเขาโหดแค่ไหน คือผมมองไม่เห็นบอสมืดเลยนะ ทีมเขาบอสมืดน่าจะตายไปหมด อุ้ยเกียร์ก็ไม่ได้โหดนะ แต่คือทุกคนเห็นปะ เกียร์ไม่ได้โหดแต่ยืนเป็นกระจุกเลยอ่ะ อือหือเก้าดาว max โกงมากๆ ซึ่ง ยมทูตกับบอสมืดผม อย่างแรกเลยถ้าผมสุ่มได้เกียร์ที่มีพลังโจมตีรวมที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ผมจะรีบใส่บอสมืดเลยนะ เพราะบอสมืดผมไม่มีพลังโจมตีเวทเลยไม่ได้ใส่บวกเข้าไปเลย ผมไม่มีอะไรให้ใส่เข้าไปนะ L level สองนะ ทีมนี้เราก็ สู้เข้าไปเลย อ่า กดตัวละครออกมาให้ไวที่สุดนะ ตอนเริ่มเกมนี่สำคัญมาก อย่าไปกด auto เพราะถ้าออกกด auto แล้วมันไม่เสกตัวละครให้เรานี่เราโดนชนหน้าบ้าน และโอ้โห เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมเราโดนสวน เมกูมินบาวล็อก อือหือ ทำไม ทำไม damage มันแรงจัง โอ้โห ทุกคน ทำไมอีกฝ่าย damage แรงจังอะ โอ้โห โอ้โห ไม่รอดว่ะ โอเค ไม่อะไรทุกคน ทีมนี้ก็นั่นแหละเนาะ ไม่รอด ทำไมอ่ะ ไหนดูหน่อย ดูนิดนึง อือฮึ หลักๆเลยก็ อืม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เขามีโดนแน่นอนหลายชิ้นนะ อืม อาจจะเป็นเพราะโดนแน่นอนก็ได้ เพราะเรามีโดนแน่นอนแค่ สามสี่ ชิ้นเองนะทุกคน ไอดีนี้มีโดนแน่นอนน้อยมาก เพราะฉะนั้นเราต้องการโดนแน่นอนพลังโจมตีรวมให้ได้เยอะที่สุดนะ ส่วนทีมนี้ก็มีอัลเบโดซึ่งก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ อืม มีวางตัวละครที่เป็นเกียร์ฟรีเหมือนเราอยู่ แล้วก็ตีเข้าไปเลย อ่า นี่แล้วก็กดโล่ไปให้ฝ่ายกดน้ำแข็ง เพราะเราไม่ควรประมาทนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะจบเพชรหนึ่งได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าถ้ามีตั๋วกับมีเวลามาเล่นเยอะมากพอ ก็น่าจะตบที่เพชรหนึ่งได้ง่ายๆนะ ทีมนี้ก็เรียบร้อย อ่า ชนะแล้วนะ ตั๋วก็น่าจะหมดแล้ว นั่นแหละนะทุกคน อีกหนึ่งวันอัปเดตแล้ว ถามว่าวางแผนการเล่นยังไงดีนะ ก็หลักๆเลยก็คือบอสมืดตอนเนี้ย ไอดีไหนที่ยังไม่มีบอสมืดเนี่ย แล้วมีตั๋ว ผมแนะนำว่าเอาไปเปิด เอาไปเปิดบอสมืดก่อนนะ ทีมที่ยังไม่มีบอสมืดเอาไปเปิดบอสมืดก่อน คือคอลลาโบเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่ามันมีเวลาหนึ่งเดือนในการเปิด ซึ่งระหว่างหนึ่งเดือนนั้นนะเราสามารถดองตั๋วไปเปิดได้ตลอดเวลา แต่ว่าบอสมืดเนี่ยถ้าหายตอนนี้มาอีกทีนี่คืออาจจะปลายปีเลย เพราะฉะนั้นเอาบอสมืดให้ได้ก่อนตอนเนี้ย ใครที่ยังไม่มีบอสมืด เอาบอสมืดให้ได้ก่อน แล้วถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะก็ต้องไปลุ้นคอลลาโบนะ ซึ่งเหลือเวลาแค่วันเดียวนะทุกคน อืม ออกมาวันนี้แต่ว่าเหลือเวลาแค่วันเดียว โอเค มา ซึ่งตอนนี้เนี่ย แล้วก็เน็ตกากเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่านั่นแหละเนาะ ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ถามว่า ไอ ดี นี้เนี่ย มีตัวเก้าดาวแม็กกี่ตัวก็ ตอนนี้มีสามตัวนะ อืม ซึ่งบอสมืดก็ใกล้แม็กแล้ว อ่า นี่บวกสอง ไหนดูตรงนี้ดิ อ่า ภารกิจประจำวันตรงนี้ อืม อีกแค่นิดเดียวจะได้กบเก้าดาวแล้ว พอได้กบเก้าดาวก็กลายเป็นบวกสาม ถ้าอัปเดตหน้าหรืออัปเดตต่อๆไปมีกิจกรรมแจกกบเก้าดาวอีก แล้วก็จะได้เก้าดาวแม็กตัวที่สี่นะ ซึ่งตัวที่ห้าเนี่ย ตามการคาดการณ์ เก้าดาว max ตัวที่ห้าหลักๆเลยตอนนี้เอาตรงๆคือเลยคือยังไม่มีในหัวเลยนะ เพราะกินโทคินี่มันลำบากใจนะ เพราะว่า combo combo ไม่เข้ากับทีมอะแล้วก็ มันแบกก็จริงแต่ว่า combo ไม่เข้ากับทีม อืม ก็ต้องคิดนิดนึงว่าตัวไหนจะเก้าดาว max ดี อาจจะเป็นโคลาโบหน้าถ้าเกิดมีตัวโกงเข้ามาก็ได้ ซึ่งตอนนี้นี่ผมก็มี ตัวนี้ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นแซลลี่ผู้แซนต้าแซลลี่มืดตัวบิน ซึ่งผมก็ไม่เคยปั้นเลย ไม่เคยเอามาใช้ในทีม คือปั้นแหละแต่ไม่เคยมาใช้ในทีม เพราะว่านั่นแหละ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะว่า เดี๋ยวนี้มันมีโคนี่แสงบิน ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เจาะป้อมกากมากๆนะแซลลี่ผู้แซนต้า อืมเนาะ ซึ่ง ไอ ดี ผมคลังเกียร์คลังตัวละครก็ อืม ประมาณนี้เลย มีเทนกะ แล้วก็ไอตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน ปั้นมาทำไมก็ไม่รู้นะ อือฮึ อันนี้ก็เป็นแซลลี่สมัยก่อนพอตัวนี้แบกเลย เพราะตัวนี้จะป้อมดี อืม เนาะ แต่สมัยนี้หันมาเล่นภาคพื้นแทนแล้ว ถ้าได้บอสมืดแล้วก็ต้องมาคิดกันอีกอีกทีนึงว่าเก้าดาว max ตัวที่ห้าเป็นตัวอะไรนะ แต่ที่แน่ก็คือต้องเป็นตัวที่ยืนหลีกได้ยาวๆแน่นอน ถ้าปั้นตัวพวกที่ไม่ได้ยืนหลีกได้ตลอดเวลานี่คือโอ้โหจบเลย อืมเนาะ ไหนดูห้องทดลองหน่อย ดูว่าตอนนี้มันมีกบให้เราเปิดไหม ว่าจะเก็บกบดำให้ครบสี่สิบตัวนะ ตอนนี้น่ามีสามสิบตัวได้ อืมไม่มีเลย ไม่เป็นไร it's okay ทุกคน ไหนดูห้องหลอม แล้วเพิ่งหลอมกบ hyper ไปเมื่อเช้านี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กดออกมาก่อน มา ดูกิวนี้ เราอยู่กิวทองแดงนี่เหรอ ผมจำได้ว่าผมกดเข้ากิวสุ่มๆมานะ ก็น่าเจอกิวนี้แหละ ก็เราก็อยู่ไปนะ ไม่ไม่มีกิวอยู่อยู่แล้วนะ อืม เข้าร่วม guild raid แล้วก็นั่นแหละ วิธีเดิม ทำแทบทุกคลิป ใครที่ดูช่องผมนี่ถ้าดูเกินหนึ่งคลิปนี่ก็นั่นแหละนะ ทุกคนคงเห็นว่าผมต้องมาทำอะไรแบบนี้ตลอด คือเราไม่มีตัวสะท้อนไงอย่างแรก อย่างที่สองก็คือเราขี้เกียจมานั่งตีนะ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวสะท้อนเนี่ย แล้วก็ตีบอสตายยากอยู่แล้วนะ อืม แต่ว่าบอสวิลแค่สิบสองเองดูทรงไม่น่าจะมีใครตีบอสเท่าไหร่กิวนี้ ผมว่าสักพักหนึ่งผมอาจจะต้องออกจากกิวนี้แล้วนะ เพราะกิวนี้น่าจะให้ของรางวัลกับเราน้อย มากไปหน่อยนิดนึง อืมเนาะ เพราะว่าคนในกิวไม่ค่อยตีตัวอะไรกันเลย มา ตรงนี้เราก็มีหีบสนับสนุน Ranger เหรอ ผมไม่รู้ผมจะเอาตัวอะไรดี เพราะว่าเอาไปก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีอะทุกคน get ปะ ตอนนี้ก็ไม่มีเหรียญตากิวด้วย เพิ่งแลกกบ hyper ไป ไม่มีอะไรเลย แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ หลักๆเราก็จะมาพูดกันว่า วางแผนยังไงดีนะ อืม แต่ว่าสำหรับใครที่มีแผนในในการพัฒนา ไอ ดี อยู่แล้วก็สบายนะ ก็เล่นชิวๆไปเลยนะ อืม ซึ่งหลักๆ ไอ ดี ของผมเนี่ยก็ดองตั๋วไว้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับโคลาโบน่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตั๋ว แต่ถ้าตัวละครโคลาโบน่าแม่งมาแบบซากะกับแจ็คอะไรเงี้ย ผมก็ อือหือ ก็น่าน่าจะทำใจลำบากพอสมควรนะ หลักๆเลยคือผมอยากดองตั๋วให้ได้ สี่ร้อยห้าร้อย ตั๋วเลยนะ เออ แบบใช้ยาวๆในอนาคตเลย แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าโคลาโบน่าโหดหรือเปล่า ถ้ามันเป็นตัวละครหยุด ห้า วิผมจะสุ่ม อืม แล้วก็อาจจะมาเอาเอามาแทนกินโทคิก็ได้ เพราะว่าไอดีเนี่ยผมต้องการให้มีหยุด ห้า วิครบทั้งทีมเลยนะ ซึ่งมันมีมีตัวของบอสมืดกับตัวบาวยมทูตนะ ที่ไม่ได้เป็นหยุด ห้า วิ อืม ตัวนี้ก็เป็นตัวหยุด ห้า วิผสมกับตัวตัดแร่เนาะ ตัดแร่ผมก็มีเป็นของบาวยมทูตกับบอสมืดอยู่แล้วด้วย ก็กลายเป็นคอมโบตัดแร่ หลักๆทีมผมก็ประมาณนี้ทุกคน รอดูโคลาโบหน้า อืม ซึ่งสำหรับใครที่มีแผนการเล่นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ